날씨, 날씨.
สภาพอากาศ สภาพอากาศ
기온, 기온.
อุณหภูมิ อุณหภูมิ
영상, 영상.
อุณหภูมิสูงกว่าศูนย์องศา อุณหภูมิสูงกว่าศูนย์องศา
영하, 영하.
อุณหภูมิติดลบ อุณหภูมิติดลบ
습도, 습도.
ความชื้น ความชื้น
최고기온, 최고기온.
อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิสูงสุด
최저기온, 최저기온.
อุณหภูมิต่ำสุด อุณหภูมิต่ำสุด
기온이 높다. 기온이 높다.
อุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูง
기온이 낮다. 기온이 낮다.
อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำ
기온이 올라가다. 기온이 올라가다.
อุณหภูมิเพิ่มขึ้น อุณหภูมิเพิ่มขึ้น
기온이 내려가다. 기온이 내려가다.
อุณหภูมิลดลง อุณหภูมิลดลง
습하다, 습하다.
ชื้น ชื้น
건조하다, 건조하다.
แห้ง แห้ง
도시의 특성, 도시의 특성.
ลักษณะของเมือง ลักษณะของเมือง
인구가 많다. 인구가 많다.
ประชากรมาก ประชากรมาก
인구가 적다. 인구가 적다.
ประชากรน้อย ประชากรน้อย
복잡하다. 복잡하다.
หนาแน่น ซับซ้อน วุ่นวาย
한적하다.
한적하다.
โล่ง โล่ง
교통이 편리하다. 교통이 편리하다.
การคมนาคมสะดวก การคมนาคมสะดวก
교통이 불편하다. 교통이 불편하다.
การคมนาคมไม่สะดวก การคมนาคมไม่สะดวก
시끄럽다. 시끄럽다.
เสียงดัง เสียงดัง
조용하다. 조용하다.
เงียบสงบ เงียบสงบ
공기가 맑다. 공기가 맑다.
อากาศแจ่มใส อากาศแจ่มใส
유명하다. 유명하다.
มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก
친절하다. 친절하다.
เป็นมิตร ใจดี